ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ฮะกับไกด์ดวงชะตาสัปดาห์และผมณัฐ นรรัตน์นะครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดนะครับถึง ยี่สิบสามนะฮะมาดูครับสัปดาห์นี้มีอะไรตื่นเต้นบ้างครับเรื่องแรกครับในเรื่องของการงานครับหนึ่งครับงานยุ่งเยอะเหมือนเดิมนะฮะใครที่คิดว่างานจะเบาๆจะบางๆไม่ครับยุ่งเยอะเหมือนเดิมนะครับข้อต่อมาข้อที่สองครับช่วงนี้คนใช้ไว้วานให้เราทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะข้อสามครับมันเป็นเรื่องของการเปิดตัวบางทีอาจจะ พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่ามีคนมาติดต่อหรือว่ามีคนมาพูดคุยนะครับเป็นเป็นช่วงที่ต้องเข้าสังคมนะครับหรือว่าต้อง แก้ปัญหานะครับอะไรที่จุกจิกหรือว่ามีปัญหารายวันนะครับเยอะเป็นพิเศษนะฮะแต่ก็จะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ครับแล้วก็ประการต่อมาช่วงนี้การคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จนะครับมีข่าวดีนะฮะในสิ่งที่คุณทำแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคฟลุกๆด้วยนะครับนี่แล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของการเงินครับในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าโชคฟลุกๆนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับแล้วก็เรื่องของการค้าขายครับใครที่ค้าขายสัปดาห์นี้ขายดีเนาะขายดีมากเลยนะครับแล้วก็ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินหมุนนะครับบางทีมันจะต้องซื้อข้าวของเครื่องใช้ให้กับคนในบ้านหรือกับคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงเรื่องของการ ซื้อของบางอย่างที่มันพังหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือบางอย่างที่มันเสียหายครับก็ต้องมาซื้อใหม่นะครับโอเคเนาะผมว่าช่วงนี้ผมว่าการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะหมุนเงินได้คล่องตัวขึ้นนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะโอ้มันก็ช่วงใกล้จะสิ้นเดือนหรือกลางเดือนไปแล้วนะครับผมว่าสภาพคล่องทางการเงินหรือว่ามีข่าวดีๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินจะมีเข้ามาถ้าใครที่ติดขัดเรื่องการเงินก็จะหมุนเงินได้ทันเวลานะครับความรักครับช่วงนี้คนที่โสดนะครับเป็นช่วงที่ดวงเด่นมากการพูดคุยเจรจาติดต่อหรือว่าการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับคนที่คุณชอบนะฮะสำเร็จนะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครแบบโสดแล้วอยากคุยกับใครหรืออยากมีแฟนนะครับคุยเลยนะครับโอกาสจะคุยแล้วสำเร็จมีสูงนะฮะข้อต่อมาครับคนที่มีคู่มีแฟนความรักเด่นนะครับใครที่ แบบง้องอนกันแล้วกลัวว่าเขาจะชิ่งหนีหายไปครับเดี๋ยวเขาก็กลับมานะฮะแล้วก็ดวงเกี่ยวกับแฟนช่วยเหลือในบางเรื่องนะครับที่เราขอให้ช่วยก็ช่วยสำเร็จด้วยเนาะฉะนั้นก็โอเคนะผมว่าก็ดวงความรักก็เด่นขึ้นมาเป็นพิเศษนะฮะประการต่อมาครับเรื่องของ ใครที่แบบสุขภาพร่างกายครับป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะเริ่มเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษช่วงนี้ระวังภูมิแพ้ระวังเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วก็ช่วงนี้นะครับมันมีดวงเกี่ยวกับการเหนื่อยง่ายครับเหมือนกับ ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาพวกนี้ด้วยนะครับต่อมาท่านอยู่ในวัยสวครับเป็นเรื่องของการเวียนศีรษะนะครับเวียนหัวแล้วก็ สวงดวงตานะครับดวงตามีปัญหานะครับและ เจ็บคอร้อนในนะครับระวังโควิดด้วยนะฮะต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับเป็นสัปดาห์ที่การเดินทางดีขึ้นเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆนานาก็แก้ปัญหาได้ในเรื่องของการจัดการหรือว่าระบบระเบียบระเบียบอะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้มันสำเร็จโอเคครับสัปดาห์นี้ดีนะครับอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะฮะแต่ว่าก็จะแก้ปัญหาได้ทันวันนี้ผมว่าสัปดาห์นี้ คุยเรื่องต่อรองหรือว่าเรื่องของการที่จะให้หรือโน้มน้าวใจใครสำเร็จนะครับเลขมงคลครับมีดังนี้ครับมีเลขหนึ่ง สาม สี่ เก้าครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกนะฮะคือเลขแปดครับสีถูกโฉลกครับมีสีดังนี้ฮะมีสีเขียวสีน้ำตาลนะฮะสีส้มแล้วก็สีเหลืองครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือสีม่วงนะครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวันพุธกับศุกร์วันที่ติดขัดคือวันจันทร์เลยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของท่านที่ ตั้งใจครับจะทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะในในสัปดาห์นี้นะครับคุณบางทีคุณมีโปรเจกต์มีไอเดียมีอะไรบางอย่างที่จะทำนะครับแนวโน้มสำเร็จนะอาจจะมีอุปสรรคจุกจิกบ้างแต่แนวโน้มสำเร็จนะครับเหนื่อยเยอะหน่อยแต่ว่าเหนื่อยแล้วคุ้มนะครับแล้วก็เรื่องของท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้ก็ระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายหน่อยเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะป่วนๆนะฮะเราพอสมควรหรือทำให้เราแบบห่วงกังวลเพราะฉะนั้นมีเวลาดูแลเขาเป็นพิเศษนิดนึงก็ดีนะฮะแล้วก็เรื่องของท่านที่ยังเรียนนะครับนี่ก็ข้อดีนะครับในช่วงสัปดาห์นี้คือไอเดียดีจินตนาการหรือว่าการเรียนการสอนการสอบนะครับก็พอที่จะ พอที่จะคาดหวังได้นะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ เรียกว่าเหนื่อยง่ายนะครับหรือว่าอ่านหนังสือได้ไม่นานอ่าเขาเรียกความอดทนช่วงนี้มันน้อยหรือคุณอาจจะเหนื่อยมานานนะครับอ่านมาเยอะแล้วก็อีกอย่างคือมันอาจจะไม่ค่อยมีอารมณ์อ่านแต่ว่าอย่างน้อยเถอะผมดูว่าผลมันสำเร็จนะครับฉะนั้นคุณลุยเต็มที่ไปนะทำตามหน้าที่ของคุณไปนะครับเดี๋ยวดวงชะตามันจะรันระบบให้เราค่อนข้างพอใจในสิ่งที่คุณทำเองนะครับโอเคเนาะต่อมาฮะเรื่องของทำบุญนะครับมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราเด็กนะครับ ช่วยเหลือสัตว์นะฮะแล้วก็เรื่องของการทำบุญเกี่ยวข้องกับ โรงศพนะครับโรงพยาบาลอะไรที่มีคำว่าโรงครับโรงทานนะครับก็ได้นะได้ดีเป็นพิเศษด้วยนะฮะการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับมีลุ้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็เรียกว่าคนให้โชคให้ลาภครับคือคนใกล้ตัวจะให้โชคให้ลาภนะครับหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวนะฮะหรือคนที่เราสนิทสนิทนะครับอาจจะเป็นแฟนเราอายุแฟนเราปีเกิดแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือวันที่เกิดแฟนเราอะไรก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราให้โชคให้ลาภเนาะโอเคนะครับจบครับขอบคุณที่ติดตามมานะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆวันครับสวัสดีครับ